สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะนี่ รถปูนก็มาถึงแล้วค่ะ
มีเยอะเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เออ
รถปูนมาถึงแล้ว
เด้งขึ้นมาดิ
ตอนนี้ก็ทำของแอดชิดนะคะนี่ ลุงช่วยทำทุกคนนะคะ เอฟ ซี ถ้าลุงไม่ทำก็คือไม่เสร็จนะคะ
ภาพแตงโมเอาพี่ก็ภาพแตงโมมา
เอาว่าข้าวข้าว เอาแตงโมให้กินน้ำ
ฝากไว้ตามแถวในร่มบ้านนี้หน่อยเด้อ
เติมพลังก่อนโอ้โหคมมาก
โอ้สวยมาก
ยกเลยครับลุง
สวย
โอ้ดูกำลังให้พี่ครับ
โอ้โหเติมพลังก่อนทำงานนะคะเติมพลังเบิ้ลเลยลุง
เบิ้ลเบิ้ล ไปชิดไม่ได้กิน
เบิ้ลเลยลุง
เป็นร้านที่สองนะครับ หลังจากร้านของ
เนี่ย โน่นอ่ะไอ้
ถ้าไม่มีลุงก็ไม่เสร็จ
กระป๋องอ่ะที่ใส่ไอ้
เพราะว่าเสร็จเพราะลุง
เกียงอ่ะ เกียงฉาบอยู่หน้าร้านกาแฟไอ้หน้าร้านกาแฟน่ะ เอามาแล้วมาใส่น้ำไว้แล้วก็จะได้ปาด
พี่พี่ลอมเอาไอ้นั่นให้แน่ กระป๋องเกียงกระป๋องเกียง
นั่งอยู่ร้านกับร้านกาแฟน่ะ
เดี๋ยว
โอเค โอ้เต็ม
เดี๋ยวผมไม่ได้เอาผม
แล้ว แล้วพี่น้องแก้ว
นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกกล้องแล้วล่ะ
เร่งนะ เร่งครับ มาน้ำ
ร้านน้ำมันอ่ะใส่ใส่ไว้ เอาน้ำน่ะ ใส่แล้วใส่ไว้เต็มกระป๋องแล้วแหละ
พลาดพลาดเหตุพื้นร้านแอร์
ตอนนี้ก็เทของแอนแล้วนะคะ มา
เป็นแบบเป็นแบบ พี่ไอเอาเดี๋ยวผมไปก่อน
เละทุย เป็นเรื่อง
หมดเต็มแล้วเหรอ
นี่คือการนี้การ
เต๋อเต๋อ
ยังจะสมอ
จ๋า
เจ้ากันยางไว้นี่ตัว
เฮ้ยพันยางก็ได้พันกาวก็ได้ โอ้สูงแท้จังเส้นนี่
อ่า ได้อะไรวะ
หนาแท้
สามสิบป่ะ
ไอสุเทพ ของลุงจิม คือเพิ่นน่ะ
สวัสดีครับ ผมลุงจิมนะครับทำงานนะครับพี่ทีครับ
พอแล้วพอแล้วร้อนแล้ว
ไปทางพูน
วันนี้ส่งตัวแทนไปแทนนะครับของช่องจิมลงไป ช่วยงานนะครับ
เยอะมาก
มันจะมันพื้นที่มันหน่อยเดียวเองแต่ว่าคนเยอะเกินไปมันจะกีดขวาง
ไม่มันมันเข้ายากมันเข้าหลายคนไม่ได้
เยอะอะไรคนไม่ได้นะครับพี่ครับนะ
มันล้นแล้ว
อันนี้จริงแล้วผมอยากจะช่วยอยู่นะครับแต่ว่ามัน
มันแม่นอยู่บอกครับ
<laughs> อยู่ที่สองคำอยากจะช่วยอยู่นะครับนะ
เห็นเห็นลอยมาทั้งวันเลยเดี๋ยวก็ฟาดเดี๋ยวก็ฟาด
ว่า ลุงจิมแย่งไปแล้วนะครับหน้าที่ตรงนี้นะครับลุงจิมคนเดียวก็พอแล้วนี่
ลุงจิมคนเดียวก็เหลือกินเหลือใช้
เหลือเฟือแล้ว นะมีลุงจิมคนหนึ่งเหมือนมีคนเป็นกองทัพ
ภาพไปนั่งที่ไหน ภาพไปนั่งที่ไหน
มีลุงจิมคนหนึ่งเหมือนมีคนเป็นกองทัพนะครับ เขาทำได้ไม่น่า
หมดหน้าที่เราแล้วต่อไปก็โลครับ ต่อไปสโลมา
โอ้รถมัน ของผมมันมันเต็มแบบไงของผมมันคือ อันนี้ของผมเต็มแบบ
อันนี้รถแบบพอดี
ยี่สิบเซน
เต็มพอดีเลยว่ะ
โอ้
มันพอดี
คิวนี่คิวหนึ่งบ่
สองคิวอ่ะยี่สิบเซน
เอาของง่ายสั่งคิว
สองคิวรู้กันได้ป่ะอะไรเต็มยี่สิบเซนไง ไอ้ผมจะลดตั้งแต่ นี่มันสองเต็มยี่สิบเซนไง เนี่ย
ร้าน ตลาดน้อยเนาะ เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์ จ่ายตังค์
ลูกชายนี่ชอบแกล้งแต่แม่เด้อนี่
เจ้า เจ้าเจ้าข้อหาทำลายวัตถุโบราณเลยนะน่ะ
ถ้าถ้าถ้ามันอันนั้นถ้ามันติดกระป๋องมันซักออกอยู่บ่ลูก
เออ เออ
ผู้เฒ่าก็จะให้ข่อยให้ไร
เออ
เอฟ ซี ว่าข่อยให้แต่ผู้เฒ่าวะ
วัตถุโบราณนั่นเลยเจ้า
พวกเจ้าก็จะให้ข่อยให้ไร
ผู้ใดล่ะไปเฮ็ดเขาอยู่ซื่อๆได้ล่ะลูก
สมควรอนุรักษ์ไว้นะ
พวกเจ้าอะไรให้แต่ข่อยให้เว้ย
อย่าไป
แต่เขาเฮ็ดหยังได้ล่ะเขาก็อยู่ซื่อๆอยู่
น้องผู้เฒ่า ให้ได้ข่อยให้เอฟ
โอ้เต็มบึบเลยเนาะ
ซี กับว่าให้แต่ผู้เฒ่าได้คิดแบบว่า
เต็มบึบเลย
ให้ผู้เฒ่าแล้วเวลาเขาเจ้าเกลียดเขาเจ้าก็สู่เฮาบ่ได้ ไอ้ว่าอย่าจริง ไม่ก็ลองสู้ในข่อยเบิ่งแล้วเจ้าสู่ข่อยบ่ได้เจ้า
ได้
ได้เต๋อมึงเนี้ยเต๋อมันสู่ได้เนาะ
มาแล้วนะคะ
เต๋อก็บ่ให้แล้วเนาะ
หาไม่รู้แอดมินไทยเพิ่
เออ
หาย
เก่งกับเด็ก คนชราสตรีและคนพิการบอก
ฮะ เอฟซีว่าคิดให้แต่ผู้เฒ่าอะวะ แต่ให้ผู้เฒ่าแล้วเนี่ยเขาเจ้าสู่เฮาบ่ได้เนาะ
ถามว่ามีได้เสลอ
เก่งแต่กับเด็กชราสตรีและคนพิการ
เป็นบ่
เออ
ถ้าให้เต๋อเต๋อก็สิตีเขาตีข่อยยังวะ
จัดการเลยเด้อเตยเด้อ
ให้ผู้เฒ่าแล้วเจ้าสู่บ่ได้
แม่น
บ่ตีดอกลักลับเอา
รัก รักรักเอาตอนรับบ่
นะครับคุณลุงนะครับก็นะครับเกลี่ย
ป้าดา
พื้นปูนนะครับให้เรียบเสมอ
สปอนเซอร์
ตอนนี้ลุงก็ทำให้งานเรียบนะคะตอนนี้ก็เริ่มเรียบแล้วนะคะ
กันนะครับ
ไม่มีลุงไม่เสร็จนะงานนี้ขาดลุงไม่ได้นะงานนี้นะคะ
ห้าหกพอละ
ทุกหลังนะคะต้องขาดลุงไม่ได้นะคะ
สองคิว พอดีเป๊ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ งานนี้ขาดลุงพลไม่ได้นะคะ
มานั่งขัดหน้าปูนเองเด้อ
เออ สอนเด้อสอนเด้อ